สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่สวนไผ่มีสุขหนึ่ง เรามีแขก เดี๋ยวให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมนาข้าวของสวนไผ่มีสุขหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาแซนด์วิชกับน้ำใบไผ่มาส่งจ้ะ
น้องปุ้มมาช่วยป้าเล็กไล่นก
ไล่ไม่ไปเลย ตบมือก็แล้ว วิ่งเข้าหาก็แล้ว จุดจุดควันจุดอะไรจุดไฟ ควันก็ไม่ได้ไล่นกแล้วไล่หมูไล่ยุงอย่างเดียว
สายลุงมาทำอะไรคะ อ่ะ
ลุงมาดูนกใช่ไหมลูก
นาติดมา มาดู
มาดูข้าว มาดูข้าวโอ้ยนกกินหมดเลยรวงสวยมาก
ข่าว ข่าวเป็นไงมั่งนะติ๊ดเนี่ย
แต่ว่าโอ้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยนกกินหมด
ชั่วพริบตาเดียวอ่ะตอนเนี้ยเหลือแค่เนี้ย
เอ อแต่รวงรวงที่ยังไม่นั่นเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย สวยมากเลยเนี่ยดูดิ
ในผู้เชี่ยวชาญลองบอกสิจะเหลืออะไร
เหลือฟาง
เหลือข่าวหรือเหลือ <laughs> สำหรับไผ่สวนไผ่มีสุขหนึ่งนาข้าวจะเหลือฟาง
เหลือฟาง
เหลือแต่ฟางดูแล้ว คือ คือเราอะเราพยายามเราพยายามแล้วเนาะหุ่นไล่กาเนี่ยมีด้วยกันสี่ห้าตัว อ่าเรามีเรามีสแตนที่ขึ้นไปแบบว่าส่องนก
เสือตัวนี้
ไป ไล่นก เสือตัวเนี้ยคือต้องเข้าไปไล่เข้าไปยืนอยู่กลางกลางนามันยังกินหน้าตาเฉยแบบประมาณว่า
เสือตัวนี้ ไม่ได้กลัวเลยน่ะ
ไม่สนใจเออไม่ได้สนใจเลยซื้อไอ้ลูกบอลน่ะที่เขาจุดไล่ลิงอ่ะมาจุดปั้งแรกอ่ะไปเออหลังจากนั้นไม่ต้องจุดให้ตกใจเพราะว่าผู้จัดการสวนกลัวมาก
ปลาเล็กหัวใจจะวาย
<laughs> นกไม่กลัวปลาเล็กกลัว
ไปไหน
ไปดูนก คือคือไม่สามารถไม่สามารถดูแล้ว
ดูเนี่ยรวงโอ้ยรวงสวยเนี่ยเนี่ยพอเหลืองเหลืองแล้วสวยเยอะ
คือคือที่แรกอะแบบเสียใจมากเลยนะที่แบบคุยกับนกเขาไม่รู้เรื่องไล่ไม่รู้จะไล่แบบไหนแค่เราหันหลังให้เขามาเป็นร้อยอะ
ๆอย่างงี้ อย่างงี้เพลียเนี่ยดูเนี่ยสวยฮะเนี่ย
แล้วแล้วด้วยที่เป็นข้าวหอม หนักลวงหนักเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยอาทิตย์เนี่ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
เออเนี่ยสวยมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเกี่ยวได้สงสัยปีนี้คงต้องไปพึ่งข้าวสวนสีแล้วล่ะคงจะต้องไปฝากท้องที่สวนสีนั่นอาทิตย์นะ
เออเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่รอบนี้คงจะได้ฟางอ่ะดูแล้ว
ดูอันนี้เนี่ยเป็นฟางเลยเนี่ย
เล็กดูนี่คือคือแป๊บเดียวกิ่งหวีดอ่ะเราก็ไม่รู้จะว่าไงแต่สวยสวยจริงๆเนี่ยขนาดแบบ
เออ เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไปแล้วเนี่ยเนี่ยดูอ่อนสวยนะ
มันหนักแล้วแหละคือมันเริ่มหนักแล้ว
อืม
อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์แล้วเนี่ยน่าจะเกี่ยวได้แล้วเนี่ยเนี่ยวันเนี้ยคงไม่เกินครึ่งวันน่ะมันกราบหมดเลยเจ๊ตบมือก็เจ๊เจ็บมันปุ่มเจ๊มันมันเจ็บไปหมดแล้ว
แล้วมันก็ออกทีละตัวสองตัวมันก็ไม่ได้ออกหมดเลยนะ
ไม่แล้วมันลูก
โอ้ยน่ะโดเดหมดเลยอ่ะ
เนี่ยเมื่อวานตรงนี้ยังยังโค้งอยู่เลยนะติดแล้วแล้วคนน่ะ
ขนมหวาน ไม่กระทบกระทาบเลยน่ะ เอ้ย
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเมื่อวานก็ยังยังแดดีดีสนี่เนี่ยเริ่มมากินแถวนี้เนี่ยไหมเนี่ย
เออ
เมื่อวานนี้จะทำไงตัดสินใจว่าเออเอาฟางแล้วกันว่า
เอาระยะกระโดดนะ
มาเห็นข้าววันนี้จะเป็นลม ดู เจ้านกหัวตะกั่วดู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 ฝีมือมัน มันลงไปเละเลยกินจนแบบว่ากิ่งหวีดเลยอะจนแทบไม่เหลือเม็ดข้าวอะ ดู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 ฝีมือ ดูตัวเล็กๆตัวเล็กๆฉลาดด้วยนะเข้าไปอยู่ข้างในเราเข้าไปไล่ไม่ได้อะ ดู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 กินกันแบบจิ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไม่ได้สนอกสนใจไล่ไม่ไปดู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  ดู โอ้ยเสมือนว่าปลูกไว้ให้เขากินยังไงอย่างนั้นเลยดูดูดูบินมา ไม่ได้สนใจมนุษย์หน้าไหนว่าเขาจะหวงจะห้ามไม่มี ไล่ก็ไปเดี๋ยวนึงแล้วก็มาเยอะกว่าเก่าไปอีกดูลงนะดูลงดูลง โอ้ยไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ปีนี้คงได้แต่สั่ง ที่เห็นที่เป็นรวงห้อย อยู่แบบว่าแล้วดูเป็นเม็ดข้าวที่แบบสมบูรณ์อ่ะนะเหลืออยู่เกาะเนี้ยหน่อยนึงประมาณยี่สิบสามสิบกอ ข้างในนั่นนะโกรนใช่ เนี่ยที่เห็นว่าเป็นสีแห้งๆเนี้ยเขาเจาะดูดน้ำไป กินน่าจะเปลือกยังเขียวๆอยู่เลยอ่ะ นี่ที่เห็นนี่เห็นกันชัดๆเนี่ยเหลือตรงเนี้ยกระหย่อมนิดนึงเนี่ยที่เป็นรวงห้อยหนักๆอยู่เนี่ย อีกสักพักก็คงจะหวีดเหมือนกันเนี่ย ดูดิ สวยมากอันเนี้ย
ที่สวนไผ่มีสุข เป็นนาแปลงเดียวค่ะ ในบริเวณนี้ นกทั้งหลายที่มีอยู่ก็เลย รุมมาที่นี่กันค่ะ แห่กันมาเยอะแยะไปหมดเลย เราก็ถือโอกาสค่ะ แบ่งปันข้าวกันเลย เพราะว่าไล่ยังไงก็ไล่ไม่ไปค่ะ ปีนี้เราก็เลยทำนาเอาฟางกันเลยค่ะ ใครว่างๆอยากดูนกนะคะ แวะมาหาป้าเล็กได้นะคะ ที่สวนไผ่มีสุข มาช่วยป้าเล็กไล่นก มาดูนกหัวตะกั่วใกล้ๆค่ะ คลิปนี้ป้าเล็กลาไปก่อนนะคะ กับบรรดาหุ่นไล่กาค่ะ ที่ป้าเล็กสร้างขึ้นมาเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวนไผ่มีสุขค่ะ